5 นาทีเตือนสติช่วงพลังงานยามเช้า คุณเคยไหมครับ ตื่นนอนขึ้นมาแล้วมือคว้าโทรศัพท์ทันที พอเห็นแจ้งเตือน เห็นอีเมล เห็นข่าวล่าสุดเท่านั้นแหละ วันทั้งวันก็เริ่มด้วยความรีบเร่ง และความเครียดทันที ก่อนที่คุณจะทันได้ลืมตาเต็มที่ด้วยซ้ำทำไมเราถึงยอมให้ 10 นาทีแรกอันมีค่าของวัน ถูกทำลายด้วยการกระทำที่ซ้ำซากนี้ เราจะมาเตือนสติและทวงคืน 10 นาทีทองของชีวิตคุณกันครับ
ลองถามตัวเองหน่อยครับ ใครควบคุม 10 นาทีแรกของคุณ โทรศัพท์ อีเมล หรือตัวคุณเอง ถ้าคุณเริ่มวันด้วยการตอบสนองต่อสิ่งที่คนอื่นส่งมา หรือสิ่งที่แพลตฟอร์มต่างๆนำเสนอ คุณกำลังกำหนดให้สมองของคุณเข้าสู่โหมด รับข้อมูลและกังวลทันที นั่นคือปัญหาที่ใหญ่กว่าที่คุณคิดครับ การเตือนสติข้อแรกของเราก็คือ 10 นาทีแรกคือพิมพ์เขียวของทั้งวัน ถ้าคุณเริ่มด้วยความเร่งรีบและวุ่นวาย ทั้งวันของคุณก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกเช่นนั้น เมื่อคุณให้สมองรับข้อมูลจำนวนมากตั้งแต่เช้าตรู่ คุณจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจก่อนจะเริ่มงานจริงด้วยซ้ำ ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนเกมแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนจากโหมดตอบสนอง ไปสู่โหมดสร้างสรรค์ใน 10 นาทีแรกของวัน
ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต ไม่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง แค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ใช้เวลาเพียง 10 นาทีนี้ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตคุณได้ครับ 1. หยุดนิ่ง 3 นาที ช่วงเวลาแห่งการหยุดนิ่ง แทนที่จะกระโดดออกจากเตียงทันที ให้นอนนิ่ง ๆ สบาย ๆ ในท่าที่ผ่อนคลาย สูดหายใจลึก ๆ 5 ครั้ง ช้า ๆ เน้นการหายใจเข้าท้องและหายใจออกยาวๆ การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณให้ระบบประสาทของคุณรับรู้ว่า ฉันอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ไม่ต้องคิดถึงอดีต ไม่ต้องกังวลอนาคต นี่คือการให้เวลาสมองได้จัดเรียงตัวเองอย่างแท้จริง
2. เคลื่อนไหวเบาๆ 4 นาที ช่วงเวลาแห่งการเคลื่อนไหว หลังจากนั้น ค่อยๆลุกขึ้นมานั่งหรือยืน ไม่จำเป็นต้องเข้ายิมครับ แค่ยืดเส้นยืดสายเล็กน้อย เช่นการยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะ การบิดตัวเบาๆ การเดินไปที่หน้าต่าง เปิดม่านรับแสงแดดอ่อนๆ การเคลื่อนไหวเบาๆนี้ จะกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และปลุกร่างกายของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ทำให้สมองตกใจ 3. กำหนดเป้าหมาย 3 นาที ช่วงเวลาแห่งการมุ่งเน้น นี่คือขั้นตอนสำคัญที่สุดครับ ก่อนที่คุณจะหยิบมือถือ หรือเปิดคอมพิวเตอร์ ให้ถามตัวเองว่า วันนี้หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ฉันต้องทำให้สำเร็จคืออะไร หรือ วันนี้ ฉันอยากให้เป็นอย่างไร จดเป้าหมายนั้นไว้ในสมองหรือกระดาษ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเพียงหนึ่งข้อ จะทำให้คุณมีจุดมุ่งเน้นสำหรับวันนั้นทั้งหมดครับ
เห็นไหมครับ แค่ 10 นาทีที่คุณทวงคืนมาได้ก่อนใคร จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนควบคุมชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตมาควบคุมคุณ การควบคุม 10 นาทีแรกนี้ จะช่วยให้คุณมีสติ มีพลังงาน และสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในระหว่างวันได้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้อาจฟังดูเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ของมันจะสะท้อนไปตลอดทั้งวันของคุณครับ แผนปฏิบัติการ 5 นาทีเตือนสติวันนี้ พรุ่งนี้เช้า ลองทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่เดิม แล้วทำตาม 3 ขั้นตอน 10 นาทีนี้ดูนะครับ แล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณทำหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้คืออะไร อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดพลังงานดีๆ ใน 5 นาทีเตือนสติ
ครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ